สวัสดีครับ ผมเปิ้ลครับ บริษัท A-automation เป็นเซลล์แล้วก็เป็นช่างเทคนิค วันนี้ผมจะมาแนะนำ inverter ของ fuji แล้วกัน fuji อันนี้เป็น รุ่น FRENIC-MINI เป็นรุ่นงานตัวเล็กสุดของ fuji ละ นี่ไฟเท่าไหร่ นี่ไฟ Input Single Phase นะครับ 220 โวลต์ แต่ Output เป็น 3 เฟส เท่านั้น คุมมอเตอร์ 3 เฟสเท่านั้น คุมมอเตอร์ซิงเกิลไม่ได้ ตัวนี้มันสามารถควบคุมอะไรได้บ้าง inverter ตัวนี้ มันมี คำสั่ง 2 ชุดก็คือจากตัวมันเองหน้าจอ Run Stop ปรับเฮิร์ตที่หน้าจอมันได้ เลย หรือว่า เราจะเอาไปเข้าวงจรอัตโนมัติ มันก็จะมีคำสั่งให้เลือก อย่างคำสั่ง forward คำสั่ง reverse ใช้ analog คุมรอบก็ได้ 40 มิลลิแอมหรือเป็นโวลต์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นใช้ VR หรือโวลต์ในการคุมรอบก็ได้ ครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ตัวนี้เป็นรุ่นงานเบาสุดนะครับ แนะนำว่าใช้กับงานปั๊ม งานพัดลม หรืองานที่โหลดไม่มี หรือโหลดมีน้อยเท่านั้น ครับ ถ้าลูกค้าสนใจ อยากจะหา inverter หรือ ไม่รู้ว่าจะซื้อ ยังไงโทรมาสอบถามผมได้ เบอร์โทรติดต่อผมก็จะเป็น 0854844854 ID Line ค้นหาด้วยเบอร์โทรก็ได้ หรือ ID Line จะเป็น AN คือ A แล้วก็ Recycle เลยครับ ขีดกลาง เปิ้ล PLE ครับ เป็น ID Line ครับพี่ สวัสดีครับ